นี่ของอีสาน เวลากิน กินจั่งซี้ กินบ่เป็น กินให้เบิ่ง กินจั่งซี้ กินให้เบิ่ง เงียบๆ เบิ่งเด้อ ห้ามกระพริบตา
วันนี้เราก็จะทำซั่วอึ่งนะคะ อันดับแรกก็ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ก็จะมีข่านะคะ ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบชะมวง พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ข่านะคะ ตามด้วยตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด กระเทียมนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยใบชะมวงนะคะ อันนี้จะให้รสชาติเปรี้ยวนะคะ จะให้ความเปรี้ยว สังเกตดูว่าเราจะใส่พวกสมุนไพร พวกข่าตะไคร้เยอะหน่อยนะคะ จะได้ไม่คาวเนาะ ต้มทิ้งไว้สักพักนะคะ พอน้ำเดือดสักพักเราก็ใส่อึ่งลงไปเลยนะคะ อึ่งนี่เราทำการเอาพวกไส้พวกเครื่องในออกหมดแล้วนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่ามีแต่แมงเม่า
<laughs> ก็ต้มทิ้งไว้สักพักนะคะ รออึ่ง ต้มจนอึ่งเปื่อยนะคะ
เดี๋ยวจั่งมาปรุง
แล้วเราก็จะมาปรุง อุ้ยไข่เหรอ อยู่ขอบขอบหม้อน่ะ ไข่อึ่ง โอ้โห
พอแล้ว
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
อ่ะ ปิดแก๊ส ปรุง
ต่อไปเราก็จะปรุงรสนะคะ
ใส่เกลือ นิดๆหน่อยๆ น้ำปลา พอประมาณ ผงนัว ผงนัว ใส่เยอะแซ่บเยอะ นิดนิดนิดอ่ะ พริก พริกนะฮะ ก็จะเป็นพริกป่นหอมๆ อ้าว ข้าวคั่ว ป่นหอมๆ ข้าวคั่วทำเองกับมือ เออ
หูยหอมมาก หอมมากเลยค่ะทุกคน
เออ
เอาโทรศัพท์เจ้าคือบ่ติงคนรับ
อีกนิด อีกนิด ข้าวคั่วอีกนิด
แล้วต่อยโทรมา
อ่ะ รับสิล่ะ
รับแล้วมันก็บ่
อ้าว สุดท้าย สุดท้าย ท้ายสุด
ว่า
ตามด้วยหอม
บ่ได้ยินเสียง
หอม
เป็นเสียง
ผักชีฝรั่ง
หอมต้น ต้นหอม
บ่ได้ยินเสียง
ใส่ต้นหอมกับ
บ่ได้ยิน
ผักชีฝรั่งนะคะ
บ่แต่บ่มีเสียง
พร้อมเสิร์ฟค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทาน ซั่วอึ่งแซ่บๆ
มึงเอาสาวปามกูย่ำหึงตามหาผู้สาว มึงคุกคี นี่
คำโตๆ คำโตๆ
นี่ผู้สาวเห็นหมด
น่ากินมากเลยนะคะ
นี่
ประมาณนี้
ซั่วอึ่งแซ่บ
เห็นผู้สาวเลย เห็นบ่
เอาละ
ๆ มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
นี่ผู้สาวเห็นหมด
กินได้บาดนี้ ลึก ฮะ ตุ่มยินขาด
กินดีบ่ ฮะ กินบ่เป็น นี่ นี่ นี่ของอีสาน เวลากินกินจังซี่ กินบ่เป็น กินให้มึง กินจังซี่ กินให้มึง เงียบๆ เบิ่งเด้อ ห้ามกระพริบตา
ของยาสั่น ยาสั่นยังวะ โอ้ยแซ่บคัก